ดีครับ ตอนนี้โนโน่กำลังจะ เดินทางไปสถานีบางซื่อ รอรถไฟ MRT ที่สถานีบางไผ่ โนโน่จะไปไหน
ไป รถไฟ
ไปรถไฟไปหาใคร
ไปหายาย่า
โอ้เดี๋ยวเจอกันกับยาย่าใช่ไหม
เจอกันที่ยาย พ่อมีเฟรนช์ฟรายไหม
จะเอาอะไรนะ
มีเฟรนช์ฟรายไหม
มี ตอนนี้ก็ รถไฟออก 8:45 ตอนนี้ 8:20 อีก 5 นาทีเขาจะเปิดให้ขึ้นไปชานชาลา ผู้โดยสารก็มารอเต็ม
เส้นที่2บริเวณป้ายจุดรอคิวก่อนนะคะรอจนกว่าประตูจะปิดสนิทนะคะให้ประตูปิดสนิทแล้วค่อยเดินมาแตะที่เครื่องสแกนนะคะทีละหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะท่านใดที่ซื้อตั๋ว ผ่าน QR code ท่านใดที่ซื้อตั๋วผ่านออนไลน์มาให้เปิดหน้า QR code ไว้รอเลยนะคะ หน้า QR code นะคะแล้วก็พร้อมกับเพิ่มแสงไฟหน้าจอในโทรศัพท์นะคะให้สุดเลยนะคะ
เป็นแถว
รถไฟนู่นยังไม่ออกเลย
ฮะ
ได้เดี๋ยวมันก็
ออกแล้วไงนี่ไง เดี๋ยวชมวิวรถไฟแล้ว
ไม่ครับพ่อครับไม่
ครับ
รถไฟตรงนู้น
อ๋อนั่นรถสีแดง สายสีแดงไปรังสิตไง
ยังไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่ อ่า ป่าสักชลสิทธิ์
ไม่มีคนเลยอ่ะ หนูยังไม่เห็นคนเลย
ตอนนี้ก็มาชมรถไฟ ลอยน้ำนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งมาช่วงนี้น้ำก็จะเยอะมากเลย บรรยากาศดีแล้วก็วิวสวยครับ ซึ่ง ชอบจะเดินทางกลางวันมากกว่าเพราะว่า เราได้เห็นวิวด้วย ซึ่งมาช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็ น้ำก็จะเต็มเขื่อน เราก็จะเห็นน้ำถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับช่วงนี้ที่เราเห็นน้ำเนี่ยก็จะเป็นทุ่งหญ้า ก็จะมีชาวบ้านมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน แล้วก็จับปลานู่นอยู่ลึกๆนู่นเพราะว่าน้ำอยู่ไกลๆ แต่มาช่วงเนี้ยเราจะเห็นน้ำเต็มเลย ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ก็เนี่ยน้ำเต็มเลย แต่ถ้าเป็นช่วง เดือน 3เดือน4เดือน5เนี่ย ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยมันจะแห้งหมดเลยที่รถไฟกำลังวิ่งนี่เราจะเห็นทุ่งหญ้า เกิดขึ้นแล้วก็มีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ครับบรรยากาศ รถไฟลอยน้ำนะครับ ซึ่งรถไฟก็จะวิ่ง ไปขนานกับน้ำไปเรื่อย เพราะว่าข้างล่างเนี่ยน้ำจะเต็มเลยทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายขวาเลย เพราะนั้นก็เหมือนกับว่ารถไฟนี่ลอยอยู่กลางน้ำเลยบรรยากาศนี่สวยงามมากครับ ตอนนี้ก็ถึงสถานี บ้านไผ่ สถานีบ้านไผ่นี่เป็นสถานียกระดับขึ้นมา ยกสูง เป็นสถานีที่ภาคอีสานที่ ยกระดับขึ้นมาอีกสถานีหนึ่ง นอกจากสถานีขอนแก่น พอรถไฟออกจากสถานีบ้านไผ่ รางรถไฟก็จะลดระดับลงเป็นระดับที่พื้นดินปกติ วิ่งไปเรื่อยจนถึงจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้รถไฟก็วิ่งมาถึงเขตจังหวัด ขอนแก่นแล้ว รางรถไฟก็กำลังจะยกระดับขึ้นเพราะว่าสถานีขอนแก่นก็เป็น สถานีที่ ยกระดับลอยฟ้าเหมือนกัน เข้าเขตขอนแก่นก็ยกระดับมาเป็น สถานีลอยฟ้ามาแล้ว ตอนนี้ก็ รถก็วิ่งถึง เขตจังหวัดอุดรธานีแล้วกำลังจะเตรียมเข้าที่สถานีอุดรธานี
พ่อคะ พ่อคะ พี่กาแบพี่กาแบเนี่ย
ตอนนี้โนโน่ถึงอุดรแล้วใช่ไหม
ใช่ เอ๊ะ หนูเจอนี่ ไปไหนนะ เนี่ย
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีอุดรธานีได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่ 75 ออกจากสถานีอุดรธานีแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีหนองคาย สถานีปลายทางค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงอุดรเรียบร้อยแล้วนะครับ มากับโนโน่สองคน
สำหรับคลิปนี้ก็ถึงอุดรกันเรียบร้อย ซึ่งก็จะอยู่อุดรสัก 2 วัน หลังจากนั้นก็จะข้ามไปลาว พาโนโน่ข้ามไปบ้านตา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ